สวัสดีค่ะ ดิฉัน นางแพรวพรรณ ศรีวิชา นักศึกษาประกาศนียบัตรบัณฑิตวิชาชีพครูรุ่นที่ แปด ค่ะ ปัจจุบันนะคะ ฝึกสอนอยู่ที่โรงเรียนบ้านโป่งสำ ตำบลโคกกุง อำเภอแก้งคร้อ จังหวัดชัยภูมิค่ะ ในส่วนของชั้นประถมเอาไว้นะคะ แต่ด้านหลังนะคะ เด็กๆก็ได้หลับเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ก็เลยจะแวะมาให้ความรู้เกี่ยวกับการปฐมพยาบาลเบื้องต้นนะคะ ในส่วนของเลือดกำเดาไหลค่ะ เพราะว่ายังเชื่อว่าในหลาย ๆ ท่านนะคะ ยังมีความเข้าใจผิดในการปฐมพยาบาลอยู่นะคะ บางทีก็จะให้เด็กนอนบ้าง เงยศีรษะขึ้นบ้าง อันนี้ยังเป็นสิ่งที่ผิดอยู่นะคะ วันนี้นะคะก็เลยจะแวะมาแนะนำวิธีที่ถูกต้องนะคะ คือหนึ่งนะคะ ถ้าสมมุติว่ามีเหตุการณ์ที่เด็กเลือดกำเดาไหลเกิดขึ้นนะคะ ก็อยากแนะนำให้คุณครูนะคะ ให้เด็กก้มศีรษะลงนะคะ แล้วก็ใช้นิ้วนะคะ กดบริเวณตรงสันจมูกจงจมูกค่ะ ฝั่งที่เลือดกำเดาไหลนะคะ แล้วคราวนี้นะคะ ต้องใช้ความเย็นนะคะ ประคบประคบเย็นทิ้งไว้ประมาณ หนึ่งถึงสอง นาที แล้วก็ให้สังเกตดูว่าเลือดได้หยุดไหลหรือยังในส่วนของกรณีที่เลือดยังไม่หยุดไหลนะคะ เราสามารถใช้ผ้านุ่มๆที่สะอาดนะคะ ม้วนแล้วก็สอดเข้าไปในรูจมูกได้ค่ะ แล้วคราวนี้ให้สังเกตสักครู่ใหญ่ๆนะคะ ว่าเลือดได้หยุดไหลหรือยัง ถ้าผ่านไปสักประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะ เลือดยังไม่หยุดไหล คราวนี้ต้องเป็นกรณีฉุกเฉินแล้วค่ะ จะต้องนำตัวนะคะ ของเด็กนะคะ รีบส่งโรงพยาบาลให้ไวที่สุดค่ะ เชื่อว่าไม่มีใครอยากให้เกิดอุบัติเหตุขึ้นอย่างแน่นอนค่ะ แต่ถ้าในเมื่อเราหลีกเลี่ยงไม่ได้ เราก็ควรจะมาเรียนรู้การปฐมพยาบาลเบื้องต้นที่ถูกต้องและถูกวิธีกันดีกว่านะคะ ยังไงสุดท้ายนี้ก็ขอให้ทุกคนปลอดภัยจากอุบัติเหตุทั้งหลายนะคะ บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ